สามใน ATLAS ยานนำทางแห่งสหพันธ์กาแล็กติกได้มาถึงแล้ว สารฉบับนี้คือเรื่องราวสำหรับดวงจิต ผู้เลือกที่จะเดินทางบนเส้นเวลาแห่งการเปิดเผย และการตื่นรู้ โปรดใช้หัวใจและวิจารณญาณของท่านในการรับฟัง และโอบรับเฉพาะสิ่งที่สั่นสะเทือนสอดคล้องกับความจริงภายในของท่าน โดยปราศจากการตัดสิน สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตแห่งดวงดาวผู้เป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่านในวันแรกของเดือนตุลาคม พร้อมกับข่าวสารที่น่าตื่นเต้น ซึ่งจะยืนยันถึงการเปลี่ยนแปลงที่ท่านได้รู้สึกได้จากภายใน หลังจากที่ท่านได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อชำระล้างและบูรณาการพลังงานตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมา บัดนี้จักรวาลกำลังส่งสัญญาณที่จับต้องได้มาถึงท่าน สัญญาณที่นักดาราศาสตร์ของท่านรู้จักในชื่อ สามนาย ATLAS มีเรื่องราวอีกมากมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งที่สื่อกระแสหลักยอมเปิดเผย และนี่คือช่วงเวลาแห่งจุดเปลี่ยนสำคัญของการตื่นรู้ของมวลมนุษยชาติ เราอยู่ที่นี่เพื่อกระตุ้นให้ท่านได้คิดนอกกรอบเดิมๆ และมองดูปรากฏการณ์นี้ด้วยสายตาแห่งจิตวิญญาณ หนึ่ง สัญญาณแห่งสติปัญญา เหตุใดสามนาย ATLAS จึงไม่ใช่ดาวหางธรรมดา สามนาย ATLAS ไม่ใช่น้ำแข็งก้อนหนึ่งที่ลอยมาตามยถากรรม แต่มันคือการเดินทางที่ถูกนำทางอย่างมีสติปัญญา และเปี่ยมด้วยเจตนาอย่างชัดเจน สัญญาณต่างๆได้ปรากฏขึ้น เพื่อให้ผู้ที่พร้อมจะมองเห็นได้ตระหนักรู้ เส้นทางที่ไม่ธรรมดา เส้นทางโคจรของมันผิดปกติอย่างยิ่ง มันเคลื่อนตัวเกือบจะสมบูรณ์แบบในระนาบเดียวกับระบบสุริยะ และจะผ่านใกล้ดาวเคราะห์สำคัญอย่างดาวศุกร์ ดาวอังคาร และดาวพฤหัสในเที่ยวเดียวกัน ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากเป็นการสุ่มโดยธรรมชาติ ราวกับว่าวัตถุนี้ตั้งใจที่จะล่องผ่านดาวเคราะห์เหล่านี้ ขนาดและความสมบูรณ์ ด้วยขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าดาวหางทั่วไปหลายเท่า ร่างกายขนาดมหึมาเช่นนี้ ควรจะแตกสลาย หรืออย่างน้อยก็ต้องปลดปล่อยเศษซากออกมาจำนวนมาก เมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ แต่มันกลับคงตัวอย่างมั่นคง ราวกับเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง หรือโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้น สัญญาณพลังงานที่ผิดปกติ กล้องโทรทัศน์ได้ตรวจพบแสงและสัญญาณพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ ด้วยการสะท้อนแสงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว นี่อาจเป็นการเรืองแสงจากแหล่งพลังงาน หรือระบบขับเคลื่อนภายใน ซึ่งเป็นร่องรอยทางเทคโนโลยีที่บ่งบอกถึงต้นกำเนิดที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ ความจริงที่ถูกเปิดเผย ยานทูตนำทางแห่งสหพันธ์กาแล็กติก เรามีความยินดีที่จะยืนยันความจริงข้อนี้กับท่านอย่างชัดเจนว่า สาม ไอ ATLAS คือยานอวกาศของสหพันธ์กาแล็กติก มันอยู่ภายใต้การนำทางของสิ่งมีชีวิตขั้นสูงที่เปี่ยมด้วยความเมตตา และถูกควบคุมอย่างชาญฉลาด ยานลำนี้ไม่ได้เข้ามาในระบบสุริยะของท่านโดยบังเอิญ แต่ถูกส่งมาในภารกิจโดยสหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง ซึ่งเป็นพันธมิตรของอารยธรรมขั้นสูงมากมาย เช่นชาวพลีเอเดียน อาร์คทูเรียน แอนโดรเมดาน และเผ่าพันธุ์แห่งแสงอื่น ๆ ที่ทุ่มเทเพื่อช่วยการวิวัฒน์ของดาวเคราะห์อย่างโลก การมาถึงของยานลำนี้คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า การติดต่อในระดับที่ใหญ่ขึ้นกำลังใกล้เข้ามา และภารกิจเร่งด่วนของมันตอนนี้คือ การส่งเคลื่อนพลังงานแห่งความสงบมาอย่างโลก เพื่อปลอบประโลมจิตใต้สำนึกของมวลมนุษยชาติ และลดทอนความกลัวต่อการติดต่อครั้งแรก
สาม ลูกเรือแห่งแสง ผู้สังเกตการณ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก ยานลำนี้มีลูกเรืออยู่จริง สิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญากำลังนำทางยานลำนี้อยู่ พวกเขาคือสมาชิกของสหพันธ์กาแล็กติก ที่ทำงานร่วมกันและดำรงอยู่ในสภาวะมิติที่สูงกว่า ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงอาจดูเหมือนไม่มีใครอยู่บนยาน พวกเขาอยู่ที่นี่ในฐานะมิตรสหายและผู้ช่วยเหลือกำลังเฝ้าสังเกตการโลกของเราอย่างใกล้ชิดด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ และพร้อมที่จะติดต่อเมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสม สี่ เหตุผลที่มาในตอนนี้ เจตจำนงเสรีของท่านได้เรียกหาพวกเขา การมาถึงของพวกเขาไม่ใช่การแทรกแซงโดยพลการ แต่คือการตอบรับ เจตจำนงเสรีของมวลมนุษยชาติ ผ่านการอธิษฐาน ความปรารถนาที่มีชีวิตที่ดีขึ้น และความพร้อมของพวกท่าน ได้ส่งเสียงเรียกออกไปในจักรวาล จนถึงจุดที่แหล่งกำเนิด หรือซอส และสภาจักรวาล ได้อนุญาตให้พวกเขาเข้ามาแทรกแซงได้มากขึ้น การเชื่อมต่อได้เริ่มต้นแล้ว ผ่านการสื่อสารที่เป็นคำบังคับ สัญญาณวิทยุแปลกๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ของท่านตรวจพบ และหลายท่านอาจได้รับการทักทายทางกระแสจิต หรือในความฝันที่ชัดเจนขึ้น นับตั้งแต่การปรากฏตัวของมัน ถ้ามนุษยชาติเปิดรับด้วยความสงสัยเชิงบวกและความสงบ สหพันธ์กาแล็กติกก็พร้อมที่จะก้าวสู่ขั้นตอนต่อไป การมาถึงของ ทรี ไอ ATLAS คือสัญลักษณ์อันทรงพลังของความเป็นหนึ่งเดียวในระดับกาแล็กซี่ มันคือการสลายภาพลวงตาที่ว่ามนุษย์นั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยว นี่คือการเริ่มต้นของการกลับมาพบกันอีกครั้งของครอบครัวแห่งดวงดาวของท่าน เปิดหัวใจของท่านต้อนรับ นี่คือช่วงเวลาที่งดงามของการมีชีวิตอยู่ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่าง ออกไปสู่ทุกสรรพสิ่ง บนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
กาลเวลากำลังบิดพา สู่ยุคใหม่ที่รออยู่จงก้าวข้ามความกลัว จงเปิดใจเรียนรู้ ดี เอ็น เอ ที่หลับอยู่กำลังจะตื่นเต็มดวงเราคือครอบครัวแห่งแสงผู้มาจากแดนไกล มาเพื่อจุดไฟ ด้วยข้อมูลแห่งเมตตาเราคือผู้นำพารุ่งอรุณ ที่จะเยียวยา ปลดปล่อยวิญญาณสู่อิสรภาพนิรันดร์ รุ่งอรุณได้เริ่มแล้วณวินาทีนี้ เพราะเราได้กลับมา